สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมา เสนอแนะวิธีทำความสะอาดเตารีดนะครับมันเป็นเตารีดไอน้ำที่มันเป็นคราบสกปรกแบบนี้นะครับ ซึ่งค่อนข้างจะเป็นปัญหาสำหรับการรีดนะครับ พอโดนความร้อนไปมันจะติดเสื้อผ้าทำให้เป็นคราบได้ครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำความสะอาดกันนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ก็มี ยาสีฟัน เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ตัวนี้ของผมจะเป็นตัว กริสเตอร์นะครับของ Amway นะครับ ตัวนี้ ก็ใช้ได้ครับ ใครมีคอลเกตหรืออะไรก็ใช้ได้เหมือนกันครับ แล้วก็มีกระดาษทิชชู่ ชุบน้ำนะครับ ไว้เช็ดตอนท้าย วิธีการทำความสะอาดก็ง่ายๆ ตัวนี้เรายังไม่เสียบปลั๊กนะครับ ถอดปลั๊กอยู่ แล้วก็เอายาสีฟันตัวนี้ ชโลมเข้าไป เช็ด ผ้าเช็ดก่อนรอบหนึ่ง ให้มันมา หลักการก็เหมือนกับ ที่เราใช้ยาสีฟันแปรงฟันนะครับ คือยาสีฟันจะเป็นตัว ไปกัด สิ่งสกปรกนะครับ ตัวนี้ ค่อนข้างหนานะครับ ไม่แน่ใจว่าครั้งเดียวจะหมดหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูกันครับ ทางที่ดีนะครับ เมื่อเห็นคราบนะครับ ควรรีบจัดการตั้งแต่ ต้นๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้นานเนี่ยคราบมันจะ สะสมแล้วมันจะอาจจะ ล้างไม่ออกหรือว่า เช็ดไม่ออกเลยครับเราก็ชโลมไป ตรงที่เป็นรอยเปื้อนนะครับชโลมไปเลยนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้ทุกยี่ห้อนะครับ กับ เตารีด ทั้งที่เป็น ตัวเตารีดไอน้ำหรือไม่ไอน้ำก็ได้นะครับ ชโลมเข้าไป ตัวนี้ก็จะไปเคลือบตัวแล้วจะไปกัดนะครับ กัดตัวคราบที่มันสะสมอยู่ ชโลมมาอย่างนี้ครับ ชโลมให้ทั่วครับ ให้ทั่วเลย ตัวนี้จะมีส่วนผสมของซิลิก้านะครับ เป็นตัวช่วยทำความสะอาด ช่วยให้ฟันสะอาด นี่ก็ใช้หลักการเดียวกัน ก็คือทำให้มันจะมากัดตัวสิ่งสกปรกนี้ครับ ประมาณนี้ครับ ครับหลังจากชโลมน้ำ <coughs> ตัวยาสีฟันให้ทั่วบริเวณที่เปื้อนแล้วนะครับ เราก็จะมาเสียบปลั๊กกันนะครับ เสียบปลั๊ก ไฟ ตัวนี้ต้องระวังดีๆนะครับ ถ้าที่บ้านไหนมีเด็กน้อยหรืออะไรต้องระวังเรื่องไฟฟ้าดีๆครับ ตัวนี้ก็เปิดไฟ ไปที่ให้ร้อนสุดเลยนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ เห็นไหมครับ เห็นชัดเจนไหมครับ ทิ้งไว้เป็นเวลา 5 นาที โอ้เห็นไหมครับมันเดือดชัดเจนเลยทิ้งไว้แบบนี้5 นาทีครับเพื่อให้มันตัวยาสีฟันเนี่ยไปกัดคราบสิ่งสกปรก เห็นไหมครับเพื่อนๆ โอ้ดูมัน มีกลิ่นไหม้กับสิ่งสกปรกเห็นไหมคราบมันก็เริ่มจะ ดำๆเริ่มจะลอกออกมานะครับ โอ้ กลิ่นไหม้มากเลยครับ ระวังดีๆนะครับ พวกความร้อนพวกอะไรปล่อยไว้ ครับอันนี้ผ่านไปแล้ว3 นาทีครับดูจากลักษณะเหมือน <coughs> พอจะได้นะครับเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมถอดปลั๊กก่อนครับ ถอดปลั๊กนะครับเพื่อป้องกันกระแสไฟเกิดไฟรั่วไฟอะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อความปลอดภัยครับถอดปลั๊กแล้วเราก็เอากระดาษทิชชู่ที่เตรียมไว้หรือใครมีผ้าเศษผ้าเศษอะไรก็ได้นะครับ ลองเช็ดดูระวังนะครับตัวนี้ค่อนข้างร้อน โอ้ดำเลยครับ ดำมากครับ เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยน เป็นตัวผ้าดีกว่าครับเพราะว่าตัวนี้ไม่ไหวครับเป็นตัวกระดาษทิชชู่มัน ทนแรง ของคราบไม่ไหวครับเดี๋ยวไปหาผ้าก่อนครับ ครับใช้เป็นผ้านะครับเพราะว่าผ้ามันช่วยในการเดี๋ยวลองดูนะครับผ้าชุบน้ำครับ ดำเลยนะครับคราบ โอ้เป็นคราบครับ อย่าลืมเรื่องถอดปลั๊กนะครับค่อนข้างร้อน เกิดมีไฟฟ้าลัดวงจรเนี่ยอันตรายมาก ด้วย <laughs> อายุการใช้งานคราบนี้น่าจะมาตั้งนานแล้วครับแต่ว่าผมไม่ได้มีเวลาทำความสะอาด เน้นว่า <coughs> ถ้าใครเริ่มเห็นเป็นรอยนะครับ เริ่มตั้งแต่แรกๆอ่ะเริ่มทำความสะอาดตั้งแต่ที่เห็นนะมันจะง่ายมากครับแต่นี่ของผมมันนานมาก ก็เลยคิดว่าน่าจะรอบเดียวน่าจะไม่หมดครับ โอ้ เหนียวแน่นมากครับ มันเริ่มออกอยู่นะครับเท่าที่เห็นเห็นไหม คราบมันออกมาแล้วครับแต่มันยังค่อนข้าง คือมันมีหลายชั้น ติดมาหลายรอบครับ เช็ดไปครับเช็ดเช็ดเช็ดไปเรื่อยๆ ระวังเรื่องความร้อนดีๆนะครับถึงขั้น พองมือพองได้ ครับรอบแรกนะครับก็ ออกอยู่นะครับออกบางส่วนที่อยู่รอบนอกแล้วก็ตรงกลางก็ออกบางส่วนเดี๋ยวเราจะทำซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าคราบค่อนข้างหนาแล้วก็นานมาแล้วครับทำส่งผลให้มันออกยากครับ เดี๋ยวเราจะ ทำซ้ำอีกเดิมแบบเดิมโดยเราใช้ยาสีฟันป้าย ไปที่คราบนะครับ ขูด ป้ายไปเลยครับ ตัวนี้มันยังร้อนอยู่บางส่วนก็ระวังดีๆนะครับ ครับหลังจากชโลมให้ทั่วเราก็จะมาเสียบปลั๊กอีกทีหนึ่งนะครับเสียบปลั๊ก รอบที่2ครับผม <coughs> เปิดไฟให้แรงสุดเลยนะครับ คราวนี้น่าจะออกชัวร์ครับเพราะว่ารอบแรกเรา ออกไปส่วนหนึ่งแต่ยังไม่หมด ทิ้งไว้5นาทีเหมือนเดิมครับ5นาที ครับผ่านไป5นาทีครับรอบที่2แล้วก็ถอดปลั๊กออกก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัย ถอดปลั๊กครับ แล้วก็เริ่มมาเช็ดอีกเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวลองมาเช็ดด้านล่างให้ดูนะครับ สังเกตนะครับตัวด้านล่างที่มันคราบน้อยๆเนี่ย จาก เช็ดแล้วค่อนข้างสะอาดนะครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะเกิดที่ขัดรอบเดียวไม่ออกเนี่ยเพราะว่าคราบมันหนามากครับ อย่างเงี้ย ไอตัวคราบบางๆเนี่ยออกง่ายมากครับ ก็ถือว่าใช้ง่ายเดี๋ยวเรา รอสักพักหนึ่งให้มันเย็นสักหน่อยเดี๋ยวเรามาขัดกันครับ ค่อนข้างร้อนระวังด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ข้างล่างที่มันคราบมีคราบบางส่วนเราเริ่มเห็นมันว่ามันออกแล้ว แต่ว่าค่อนข้างร้อนนะครับระวังครับ ถ้าไปโดนมืออาจจะพองได้ ค่อยๆขัดไปครับ คราบเริ่มออกแล้วครับ ด้วยความร้อนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้อุปกรณ์ช่วยผมมีไขควงนะครับ ใช้ไขควง ใช้ผ้ารองนะครับใช้ผ้ารอง3-4ชั้นนะครับอย่างนี้แล้วก็ใช้ถูไปนะครับขัดไป ซึ่งช่วยได้ครับก็ ไหมครับเริ่มออกแล้วครับแต่ว่ามันหนามากครับด้วย อายุการใช้งานด้วยคราบน่าจะ ปี2 ปีแล้วครับไม่ได้ทำอะไร โอเค ค่อยๆขัดไปเรื่อยครับ เริ่มออกแล้วครับ ดำเลยครับ โอเค โอ้ไม่ง่ายอย่างที่คิดครับเพื่อนๆ อันนี้ขัดรอบ2นะครับก็ถือว่าออกไปสัก 70% ครับก็เหลืออยู่ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำรอบ3กันครับเพราะว่ามันเป็นคราบที่คิดว่าน่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้ว เพราะว่า ขัดแล้วแต่ยังไม่ออกน่าจะเป็นคราบหนามากครับเดี๋ยวมาลองอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม ยาสีฟันครับ โอ้เปลืองหน่อย เปลืองเลยยาสีฟัน โอเค รอบที่3ครับ คราบแน่นหรือจะสู้มานะคน ลองทำดูครับเพื่อนๆ ที่ ฝากไว้ก็คืออย่าปล่อยให้คราบมันแน่นอย่างนี้นะครับก็พอเริ่มเห็นดำๆก็เริ่มใช้ ตัวยาสีฟันไป ทำความสะอาดได้เลยครับเพราะว่าถ้ายิ่งเราทำเร็วเท่าไหร่ ตัว คราบเนี่ยก็จะออกเร็วครับออกง่ายครับอันนี้ผมทิ้งไว้หลายปี น่าจะ2 ปี ตั้งแต่ซื้อมาครับยังไม่เคยทำความสะอาด ก็ โอเคครับก็ประมาณนี้ หนาๆคราบหนาๆที่เหลือมันบางๆก็จะออกได้ แล้วเราก็จะเสียบปลั๊กเหมือนเดิมครับเสียบปลั๊ก แล้วก็ทิ้งไป5 นาทีครับ เสียบปลั๊กเหมือนเดิมครับ แล้วก็ทิ้งไว้5 นาทีครับ ก็ เดือดเหมือนเดิมครับ รอบนี้น่าจะหมดครับ เพราะว่า รอบแต่ก่อนนี่เต็มประมาณเต็มเลยตอนนี้เหลือประมาณ1 ใน 3นะครับ เป็นพื้นหลังแล้ว รอ5 นาทีครับ ครับรอบ3ก็5 นาทีผ่านไปครับ เราก็จะมาถอดปลั๊กก่อนถอดปลั๊กเพื่อความปลอดภัยครับ แล้วก็ถูเหมือนเดิม รอบที่3ครับ เหตุการณ์นี้ทำให้ผมเข้าใจคำว่าดินพอกหางหมูครับสำนวนไทยใช้ได้จริงครับระวังนะครับร้อนมาก ปล่อยทิ้งไว้นานเนี่ย ก็จะกลายเป็นดินพอกหางหมูสะสมอย่างนี้ครับ ซึ่งยากในการเคลียร์ทำความสะอาดนะครับ ก็ถ้าเห็นเป็นคราบแล้วก็รีบทำเลยครับ ไม่ต้องรอครับ นะครับข้างล่างที่เรา คราบ เล็กๆน้อยๆนะ ออก ไม่ออกแล้วออกแล้ว ค่อยทำไปครับ ความร้อนเนี่ย โอ้ นี่ครับเห็นไหมหลุดออกมาเลย รอบนี้จะออกชัวร์ครับเดี๋ยวไปขัดก่อนครับขออนุญาต แต่ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นครับโอ้ไม่ใช่ครับ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ ก็ด้วย ขัด3รอบ ออกแน่นอน คือยาสีฟันเนี่ยเป็นตัวช่วยให้ตัวคราบมันลอกออกมานะครับ แต่เห็นคราบเหลืองๆเนี่ยน่าจะเป็นเกิดจาก ตัวอายุการใช้งานของมันนะครับมันทำให้ขาวไม่ได้กว่านี้แล้ว ก็ขัด เต็มที่โอเคก็ถือว่าใช้ได้ครับไอเดียการใช้ ยาสีฟันในการทำความสะอาด เตารีด แต่ว่าเน้นว่าต้องทำบ่อยๆครับพอเห็นเป็นคราบดำแล้วรีบทำเลย จะออกในครั้งเดียวครับแต่ของผมเนี่ยมันทิ้งไว้นานจนมันเป็นคราบสะสมนะครับส่งผลให้ต้องใช้ถึง3รอบ ครับถึงคราบถึงจะออกนะครับ ก็ตัวนี้ก็ฝากไว้เป็นไอเดียครับไว้ไปใช้ได้ที่บ้านครับ ทำเองได้ครับใครๆก็ทำได้โอเคฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ